สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารีนา หลุมใส อยู่โรงเรียนนิคมพัฒนา 10 วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง พืชหอมสุคิริน พัฒนาเทียนหอมจากสมุนไพรท้องถิ่น ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งในด้านการตกแต่งบ้าน การสร้างบรรยากาศ และการบำบัดด้วยกลิ่น อย่างไรก็ตาม เทียนหอมที่จำหน่ายทั่วไป มักมีราคาสูง หรือผลิตจากสารเคมี ที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ โครงงานนี้มุ่งเน้นการนำสมุนไพร พืชพื้นบ้านที่มีน้ำมันหอมระเหย เช่น ตะไคร้หอม ใบเตย และดอกดาหลา มาพัฒนาเป็นเทียนหอม เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย ประหยัด และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาคุณสมบัติของพืชสมุนไพรพื้นบ้าน ที่สามารถนำมาทำเทียนหอมได้ 2. เพื่อพัฒนาเทียนหอมจากวัตถุดิบธรรมชาติในท้องถิ่น 3. เพื่อเปรียบเทียบความคงทนของกลิ่นเทียนหอมจากพืชสมุนไพรแต่ละชนิด 4. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเห็นคุณค่า และสามารถสร้างผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นได้จริง สมมุติฐานของโครงงาน สมุนไพรท้องถิ่นของบางชนิด เช่น ตะไคร้หอม หรือใบมะกรูด จะสามารถให้กลิ่นหอมคงทน สมมุติฐานของโครงงาน เช่น ตะไคร้หอม จะสามารถให้กลิ่นหอมคงทน และเหมาะสำหรับผลิตเทียนหอมธรรมชาติได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบัลกิสมะยูมิง อยู่โรงเรียนนิคมพัฒนา 10 วิธีดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ สมุนไพร 13 ชนิด ไคร้หอม ใบเตย ดอกดาหลา หม้อกลั่นไอน้ำ ขี้ผึ้งพาราฟิน ภาชนะเทียน ไส้เทียน ไม้คน หม้อหลอมเทียน กลิ่นหอมสกัด เตาหุงต้ม หม้อสองชั้น เครื่องวัดอุณหภูมิ กล่องสำหรับทดลองกลิ่น ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. สกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชด้วยวิธีกลั่นไอน้ำ 2. พาราฟินและขี้ผึ้งไปละลายในหม้อสองชั้น 3. ผสมน้ำมันหอม 3 ชนิด อัตราส่วนเท่ากัน ลงในไขที่ละลาย 4. เทใส่ภาชนะและรอให้เซ็ตตัว 5. ทดสอบการเผาไหม้และประเมินคุณภาพกลิ่นโดยหุงตัวอย่าง 10 คน 6. เก็บข้อมูลการกระจายกลิ่นหอม ความพึงพอใจ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงซีตีมาริยัม มะเม อยู่โรงเรียนนิคมพัฒนา 10 ผลการทดลอง กลิ่นตะไคร้หอม ได้รับความชอบมากที่สุดทั้งในด้านความหอม ความคงทน และความพึงพอใจ รองลงมาคือใบเตย และดอกดาหลา ลักษณะเทียนหอมที่ได้ เทียนแข็งตัวดี ธรรมชาติ กลิ่นหอมตามสมุนไพรที่ใช้ ไม่เกิดเขม่าวควันมากเมื่อจุด กลิ่นหอมกระจายทั่วห้องภายใน 10 นาที การสกัดน้ำมันหอม การสกัด น้ำมันหอมระเหยได้ปริมาณจากพืชทั้ง 3 ชนิด ตะไคร้หอม น้ำมันหอมที่ได้ 2.5 มิลลิลิตร ใบเตย 1.4 มิลลิลิตร ดอกดาหลา 0.8 มิลลิลิตร ผลที่ได้สอดคล้องกับงานวิจัยที่ระบุว่าตะไคร้หอมมีสารระเหยที่ช่วยกระตุ้นประสาทรับกลิ่น และมีฤทธิ์ในการไล่แมลงด้วย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ